รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการคนไทยหัวใจเกษตรค่ะ
สวัสดีค่ะ
เช้าวันจันทร์ 6 กันยายน 2564 ปุ๊กกับมุ้ยมาแล้วนะคะ หายไป 2 วันค่ะน้องมุ้ย
ค่ะ
แต่ว่ากลับมาคราวนี้ต้องบอกเลยว่ากลับมาพร้อมด้วยเนื้อหาและองค์ความรู้นะคะที่แน่นมากๆ โดยเฉพาะในช่วงแรกนะคะ พาคุณผู้ชมไปติดตามเรื่องราวของกรมพัฒนาที่ดิน ซึ่งเขามีการสนับสนุนส่งเสริมให้พี่น้องเกษตรกรเนี่ยปลูกปอเทืองนะคะ เพื่อช่วยในเรื่องของการปรับปรุงบำรุงดิน นอกจากดินดีแล้วเกษตรกรยังสามารถที่จะจำหน่ายปอเทืองได้อีกด้วย ไปติดตามรายละเอียดกันได้ในช่วงนี้ค่ะ
ค่ะ
พื้นที่บ้านเขารวก หมู่ที่ 8 ตำบลกันจุ อำเภอบึงสามพัน จังหวัดเพชรบูรณ์ ส่วนใหญ่จะเป็นดินเนื้อหยาบปนกรวดและเศษหิน ซึ่งเป็นข้อจำกัดสำหรับการเจริญเติบโตของพืช และดินยังประสบปัญหาในเรื่องของการขาดธาตุอาหารในพื้นที่ เนื่องจากเกษตรกรได้มีการทำการเกษตรอย่างยาวนาน ขาดการปรับปรุงบำรุงดินที่ถูกต้อง ส่งผลให้ดินขาดความอุดมสมบูรณ์ นอกจากนั้นเกษตรกรยังใช้สารเคมีทางการเกษตรเป็นจำนวนมาก ทำให้เพิ่มต้นทุนในการผลิต ทางสถานีพัฒนาที่ดินเพชรบูรณ์ จึงได้สร้างการรับรู้ความสำคัญในเรื่องของการปรับปรุงบำรุงดินก่อนการปลูกพืช และสนับสนุนให้เกษตรกรจัดตั้งธนาคารเมล็ดพันธุ์ปอเทืองในปี 2564 เป็นที่แรก เพื่อให้เกษตรกรสามารถผลิตปอเทืองใช้ในพื้นที่ได้อย่างต่อเนื่อง ส่งเสริมการใช้ปุ๋ยอินทรีย์แทนการใช้สารเคมี ลดต้นทุนและเพิ่มผลผลิต รวมถึงเป็นการทำการเกษตรอย่างยั่งยืน
สำหรับความเป็นมาของธนาคารเมล็ดพันธุ์ปอเทืองนะครับ ก็คือทางสถานีนะครับได้เข้ามาส่งเสริมให้กับกลุ่มเกษตรกรนะครับ ที่มีความ เข้มแข็งนะครับ ซึ่งโดยหลักๆเนี่ยเกษตรกรเป้าหมายของเราเนี่ยก็จะเป็นเกษตรกรที่ทำไร่ทำนานะครับ แล้วก็มีความเข้มแข็งและทางสถานีได้เข้ามาส่งเสริมนะครับ ก็ เน้นที่ การรวมกลุ่มของสมาชิกเป็นหลักนะครับ การได้ประโยชน์ของเกษตรกรนะครับ ก็คืออันดับแรกนะครับ ก็คือเกิดการ ใช้ปุ๋ยอินทรีย์ลดการใช้เคมีนะครับอันดับต่อมาก็คือเกิดการรวมกลุ่มกันของเกษตรกรในพื้นที่ แล้วก็สร้างเครือข่ายกัน อย่างยังพัฒนาและยั่งยืนนะครับ สำหรับสภาพดินในพื้นที่ ที่จะตั้งธนาคารปุ๋ยนะครับ ก็ ดินส่วนใหญ่นะครับ จะเป็นดินที่ประสบปัญหากับการขาดธาตุอาหารในพื้นที่นะครับ เพราะว่าเกิดการทำเกษตรที่ต่อเนื่องไม่ได้ พักนะครับ เป็นเวลานานนะครับ ก็คือทำต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะครับ ขาดธาตุอาหารอะไรเงี้ยก็จะมีลดลงนะครับ ดินขาดความอุดมสมบูรณ์ การถ่ายพรวนของดินเนี่ย ยากขึ้นนะครับ แล้วก็ เมื่อการถ่ายพรวนยากขึ้น เกษตรกรก็ใช้ปุ๋ยเคมีเพิ่มมากขึ้น ต้นทุนการเกษตรก็จะเพิ่มขึ้นตามไปด้วยนะครับ
จากการสนับสนุนส่งเสริมของสถานีพัฒนาที่ดินเพชรบูรณ์ เกษตรกรในพื้นที่บ้านเขารวก ตำบลกันจุ อำเภอบึงสามพัน จังหวัดเพชรบูรณ์ สนใจในเรื่องของการใช้ปุ๋ยอินทรีย์ ลดการใช้สารเคมีทางการเกษตร หันมาทำการเกษตรแบบอินทรีย์ ทำให้เกิดการลดต้นทุน ผลผลิตดีขึ้น สุขภาพดีขึ้น และที่สำคัญเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมอีกด้วย
พอดีท่านหัวหน้า <coughs> หน่วยท่านมาแนะนำให้ทำแบบนี้ก็เลยทำพอทำแล้วก็ท่านขอว่าให้เอาปอนี้มาไว้ที่นี่ก่อนสักวันหนึ่งเราเดินได้ก้าวได้ก็จะสร้างที่เก็บเมล็ดให้ดีกว่านี้ขึ้นไปผมก็อยากให้ทุกคนเนี่ยมาเอาที่นี่ แล้วก็เอาไปใช้ที่บ้านเหมือนที่พึ่งพากันซึ่งกันและกันนะครับไม่ต้องว่าธนาคารดีกว่านะพึ่งพาเป็นแหล่งที่เก็บเมล็ดพันธุ์เอาไว้ แล้วสักวันหนึ่ง ท่านเอาไปท่านก็เอามาคืนอย่างนี้นะครับข้อกำหนดก็คือว่านายโกเอาไปปั๊บประมาณยกตัวอย่างว่า100 โลก็นะ100 โลปุ๊บ ท่านก็ส่งเอามาจาก110 โลก็คือดอกมัน
พื้นที่นี้ทั้งหมดมันมี5 ไร่ก็ทำนากันตลอด จะทำนาทั้งหมดเลยตอนนี้มาปรับเปลี่ยน ก็หน่วยงานมาปรับมาชี้แนะ ให้เราปรับเปลี่ยนพื้นที่ให้ทำไร่นาสวนผสม แล้วก็ปรับเปลี่ยนมาเรื่อยจนทุกวันนี้ก็ หน่วยงานของพัฒนาที่ดินก็เข้ามาสนับสนุนเราเรื่อง บ่อจิ๋วแล้วก็ ปอเทือง เป็นปุ๋ยพืชสด ก็เราก็ปรับเปลี่ยนจากข้าวตอนนี้ก็เราก็เปลี่ยนมาเป็น พืชผสม แล้วก็ใช้ปุ๋ยหมักมั่งใช้ปอเทืองมั่งเป็นพืชปุ๋ยสด ตอนนี้เราก็มีสมาชิกอยู่ที่ ของธนาคารปุ๋ยอยู่ที่15 คนเราก็ แจกจ่ายกันไปตลอดเราก็เรียกประชุม แล้วก็เราก็มาคุยกันเรื่องปุ๋ยพืชสด แล้วก็เรื่องปุ๋ยหมัก แล้วก็มีการปรับเปลี่ยนความคิดกันค่ะ จะดูแปลงนี้เป็นตัวอย่างแล้วกันของเราไม่เคยมีเคมีเลยค่ะนอกเราจะใช้แต่ปุ๋ยพืชสดกับ ปุ๋ยหมักค่ะ เราก็แนะนำกันก็กลุ่มของเราก็ทั้งหมดก็ เห็นดีด้วยค่ะก็ใช้กันทุกคน
สำหรับในปีหน้านะครับก็ จะมีการ สอนการคัดเมล็ดพันธุ์นะครับ เพื่อสร้างรายได้ให้กับ กลุ่มของธนาคาร แห่งนี้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นการต่อยอดการซื้อเมล็ดพันธุ์เข้ากลุ่มด้วยนะครับ แล้วก็สร้างรายได้ให้กับกลุ่มของเกษตรกรในพื้นที่ที่เข้าร่วมโครงการด้วยครับ
ส่วนช่วงหน้าคุณผู้ชมห้ามพลาดนะคะ จะพาคุณผู้ชมไปติดตามการสร้างอัตลักษณ์ผลไม้ไทย เป็นการสร้างมูลค่าเพิ่ม แล้วก็สร้างรายได้ให้กับเกษตรกรท้องถิ่นด้วย เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาเจอกันพักกันสักครู่ค่ะ
ค่ะ